เอาละครับขณะนี้ เราเดินมาเจอกับนักท่องเที่ยวสองคนนะครับผม เราจะเริ่มจากการสอบถามมาก่อนเลยว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง ชื่ออะไรครับผม
ดีค่ะ
อืมทางนี้ชื่ออะไรครับ
พองครับ
อืมมาทำอะไรกันครับผม
พักผ่อนค่ะ
อืมคุณทองเหรอครับ
ก็มาหาแผลครับ
โอ้โหแพนมาดูที่แผลเลยดีกว่า ใจต้องได้ได้แผลขนาดนี้
เลือกค่ะเลือก
เอาเอามือด้วยครับ มือมีมือหน่อยหนึ่ง
โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับทริปนี้สนุกสนานไหมเอ่ย
ครับ อิ่มครับ อิ่มน้ำเค็ม
โอ้โหขนาดนั้น
โง่มาก
โอ้โหฉลาดล้ำเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศทะเลแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
คุณบีครับที่เกาะนี้เป็นยังไงแม่ง
รู้สึกว่าโง่มาก
ได้ข่าวว่านะตอนนี้คือ budget ที่เสียไปนี่คือไปเกาหลีได้ทริปหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
โอ้โหอย่าบอกให้ใครรู้เชียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ลง YouTube
ได้ข่าวว่าช่างภาพก็ด้วยเสียค่าโง่ด้วยกัน